ไปวิสาหกิจชุมชนบ้านสวยไม้งาม 2465 กัน ตั้งอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีแลนด์มาร์คใกล้เคียงคือพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ วิสาหกิจชุมชนบ้านสวยไม้งาม 2465 ได้มีการพาพวกเราชมพื้นที่ปลูกผักสลัด และยกตัวอย่างระบบอัตโนมัติที่ใช้งานในพื้นที่การปลูกผักสลัด ทั้งระบบเซ็นเซอร์ การตั้งเวลา หรือแม้กระทั่งระบบ Handy Sense มีการพาพวกเราชมโรงเพาะเห็ด สาธิตวิธีการเพาะเห็ด และอธิบายเกี่ยวกับเห็ดนางฟ้าภูฏาน มีการให้พวกเราได้ชิมน้ำพริกเห็ดและชาดอกเฟื่องฟ้า ซึ่งชาดอกเฟื่องฟ้ายังอยู่ในขั้นการพัฒนาสูตรให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
มันสามารถที่จะเพาะเห็ดได้
ใกล้จะออกดอกยังเนี่ย
ยัง อีกประมาณ 3 วันอะ
วิสาหกิจชุมชนบ้านสวยไม้งาม 2465 ยังมีอะไรอีกมากมายให้ทุกคนได้ลองมาศึกษา และประสบพบเจอกับประสบการณ์ด้วยตัวเองค่ะ